แป้งเมื่อเราบอก
บัว
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องช่างบานะครับ
ถือมากอยู่ไง บอกว่าไปอยู่ตรงไหน
สิพามาล้างคาบูเครื่อง ฉีดพ่นปุ๋ยนะครับเบิ่ง สิพามาล้างคาบูเบิ่งสิ
จานแล้วอีกจาน
มีอาการเป็นจังไดอีกมันสิติดบ่
แม่เขาเลยจะด่ามากเรียกจาน
ไปเบิ่งครับ
ไปที่คนแรกเริ่มจาก
รถเม
รถเมล์อ่ะอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยว ใครจะเป็นคนแรกครับใครจะเป็นคนแรก รถเมล์นะฮะมาเอานะฮะมาเอานี่นะฮะลูกแก้วของเรานะฮะ ไปครับผมไป
มีโอกาสได้คนละสอง
ครับมา
แค่ได้คนละสองเทีย
เริ่มรถเมล์เอาได้ยังเอาน้ำปลาร้าหรือน้ำยังไปเลย หนึ่งสองไป
เฮ้ยโอ้
ออกนอกเส้นเอาแป้งเอาแป้งแม่โคตรทุกขนาดเลย
น้องแป้งน้องแป้ง
วัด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 
กัดใจน้องกู มามา
ก็ต้องล่างก็ต้อง
น้ำสกปรกแน่นั่น บ่ต้องล้างหรอกเรียนจังซั่นละ
คนที่สองคนที่สอง
คนที่สองน้องแพรน้องแพร
เอา น้องแพ้น้องแพ้หามไปออกหามนอกเสร็จแล้ว เยอะ
หานี่นะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับน้องแพรนะฮะ
ค่อย
ได้บอได้บอ เข้าใจเข้าใจ ได้ตังค์100 บาทครับน้องแพรได้100 บาทใส่ใส่ ใส่ใส่ เนี่ยน้องแพรได้ตังค์100 บาทครับผม ปรบมือปรบมืออ้าว
ตายด้วยล่ะ
มันช่องน้อยๆหนึ่งเนี่ย
ตังค์100ไปแล้วขนาดว่าต้องทำหนีได้เนี่ย
เอาเงินมาอีกเลย
เฮ็ ดซองหน่อยก็มูอีกได้เฮ็ดซองหน่อยก็มูอีกได้
ว้าซ้ำนี่ล่ะอันนี้เอาแป้งมานี่
เฮ็ดทำหนีได้ป่ะเนี่ย บอกได้ไปได้ยังคือเอานะเนี่ย
ไอ้อีกเดียวนึงแม่แม่ เหลือเงินอยู่40 บาท
แมคโครก่อนตัวแมคโครก่อนตัว เอาแมคโครแมคโครตาแมคโครครับตาแมคโครเรื่องแมคโครเดี๋ยวเรื่องแมคโครเดี๋ยว
ตามแม่โค ทำไมแม่
เห็นมากระไดเนาะ ยังมันหอดเลย
เอาแพ้ได้เงิน100มาตก
น้องแพ้ได้เงิน100แล้วเว้ย
มันก็ปลูกแจ
มันโกงอีหลี
น้องแพ้ได้เงินเลยเอาแมคโครเอาหอดใส่เอาหอดใส่
ได้ห่อเดียว
เรียกขนมหอดเลยครับมิเกลมิเกล
ซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์เด้อซื้อเบียร์เด้อ
มิเกลมาโยนมิเกล มิเกลมาโยนก่อนเร็วมาโยนเกลกับเพื่อนเนี่ยมาโยน
เดี๋ยวเงินหน่อย
เอาเดี๋ยว
เก๋เก๋ ตาเก๋ครับตาเก๋
ว่าได้ประเดี๋ยวก็สีผิว
ตาเก๋ครับตาเก๋ โอ้ย ได้แตะขนมเนาะได้แตะขนมเนาะ
ก็ได้เอาเดี๋ยวเอาตัว
ตาไพ่มาดิ
ตาเจ้าจ้ะ
กำลัง
นี่ก็มอง
เม็ดยวกลงอีกแล้ว
ข้าเป็น
ว่าหันกูฆ่าเทนมองนี้กูก็ได้อันขนมมึงก็ได้แป้งแล้ววะ
สี่
มึงมาลงโทษ นั่งลงโจนั่งลง
เดี๋ยวสิเอาไปทอดเด้อ3 2
สี่ อันนี้มันทำตัวเองอ่ะมันทำตัวเอง
นี่กลับมาเทพแม่เลยไม่ต้องทอดกูเลย
ขอเบิ่งหน้าเนี่ย
เออกันไปเลยทัวร์มันใช่เอง
ตารถเมล์แล้วฮอดรอบรถเมล์แล้ว
รถเมล์เอาเลยครับอีกคนละข้างอีกคนละข้าง เลยว่าเอาเลยว่า
นี่เห็นหน่องแค่หลาย
ลงตรวจเลยเตรียมเบ้าตา เตรียมเบ้าตา
เขาได้แบ่งร้อยแบ่ง20สองรอบแล้วอยู่ที่หัว
ปานว่าอึ้งเผา
โอ้อึ้งบุญคู่
ตาน้องแพ้น้องแพ้
ไปน้องแพ้ที่ได้เงินอีกว่าเอารอบเดียว
มาลงโทษนะเราว่า
คนละสองรอบคือไม่ได้กินปลาแดกวะ
ถ้าน้องแพ้ได้ร้อยกี่ขา
เอาทำไมของเขาไม่โก้
เอาน้ำปลาแดกไปใส่
ของเก้าของเก้า
เอาหนีดิ เออนี่เนาะ
เอาไหม
น้องแพ้
น้ำปลา
ผมงาน
ได้ยัง
ได้ลูกอม
โตเมา
ได้ลูกอมเว้ย
โอ้ย เอาแม่โคแม่โค ที่ต้องรถตัวเนี่ยผู้ใดเนี่ย เอาไว้
อย่างคือเจือนคือเปียก
เอาไว้ไม่ต้องแพ้เรียบร้อยนึงเลยเนี่ยเอาฮอตไปร้อยเหรอ
น้องทำไมหนูได้เงินเหรอ แม่หนูก็เป็นตาหักเนี่ย
รถเมล์
แม่ไม่เห็นมันคืนเลย
นาน นานรถเมล์คือการนี่ว่าไม่ได้เงินวะ วันทู ตีว่าแบบนี้ เอาไปเลยตาไว้วะนี่ เอาตาข้าเขาพคานข้าพเจ้าตอนนี้
ตาโจโลกจำ
เดี๋ยวว่าหอดตากูเด้อ แม่โก้คือแม่นอันนี้เลยก็
โอ้ยมีคนอยากกินขนมดิจู
ไม่ได้กินขนมตะเกียบข้าหลายขนมก็เงิน มันก็มาเสือก นี่เป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ย โอ้เงินอยู่ตัวนั้น
ข้าวเป็นไม่เอาอันนี้
เอาอีกคนละรอบอีกคนละรอบเอา เดี๋ยวเฮ้ย ไปทำแม่
เหมือนเดิมมิเกลได้อะไรคะ
เจ๊เก๋เจ๊เก๋
อ๋อได้ขนม
เก๋ซารอน
มึงจะออกอีกแล้วค่ะมึงออกอีกแล้วหัวมึง
มาครับรถนี้ รถนี้ครับรถนี้
กินให้หมด
ไม่ตรงกัน
บ่เบิดบ่เบิดต้องจิบจิบจิบ น้ำปลาร้าผสมน้ำเปล่าครับตอนนี้
ซ่อนหนึ่งซ่อนหนึ่ง
ซ่อนหนึ่งซ่อนหนึ่ง
ซ่อนหนึ่ง
ซ่อนหนึ่ง
มากน้ำปลาแดกไอ้ไม่แต่ว่า
ซ่อนหนึ่งซ่อนหนึ่ง
แซ่บเด้อปลาแดกไอ้ไม่นะผมขึ้นรถหลาย
หอดปะเนาะกูหนึ่งสอง เอาไม่ใช่จืน
อีกต้องคืนนะไม่ต้องคืน
พอแล้วพอแล้วเอา
พอแล้วพอแล้ว
เก๋เก๋เก๋
โอ้ขอยังเป็นกูเด้อ แซ่บบ่ลูก
กล่องไงกมูเด้อ
ไปล้างปากกันนี้ ไปล้างปาก
แซ่บ
ได้เงินเดี๋ยวจะแปลกกับประเดี๋ยว
อยากได้เงินหลายเนาะ
เอาเก๋สวัสดีครับตาเก๋ครับผมมา เออเนี่ย
เอาขนมอยู่ก็ได้วะ
ได้
ได้ขนมปะนาว
ไม่ได้กับน้องให้ลูกเพื่อนน่ะเอา
เอาน้องโก้
มาเดี๋ยวบ่แป้งบ่ปลาแดกทาง
มาครับมา
แป้งก็เหลือน้อยแท้ อันข้างนอกก็แป้ง
โอ้ยเอาแป้ง
แป้งอีกแล้วไม่รถเมย์
ไม่ต้องไม่ต้อง
บอจ้า
ไปเอ๊ะ เอาแม่ตาไพ่มาเนี่ย
เหลือน้องแพ้ผู้เดียว
น้องแพ้น้องแพ้
น้องแพรยังไม่ขาววอกเลย
น้องแพ้ต้องให้ได้เงินได้น้องแพ้มาขึ้นเลยอีกสองใบน่ะ
น้องแพ้ได้เงินแล้ว
แบบอืดเลยว่ะ
เดี๋ยวถ้าแพ้กับแป้งไม่ขอเด้อ
เฮ้ยอันนี้มันมีแป้งกับเงินเลยว่ะแกเอานี่แก เอานี่
บ่นั่นเอาที่ได้ตั้งเงินอันนั้นมาได้แป้ง
เอาที่โต
เอาเลยครับผมย้อน
ออกเต็ม
ออกเส้น
ให้แพ้ให้รถเมย์รถเมย์เห็น
ออกเส้นก็คือติด
เอาให้
พอ
แป้งครับผม
เฮ็ดเอง ให้ทำเอง
สวยมาก
มาเอาคนต้องถ่ายกันเลย
กล้องแม่คนสวย
มา มาถ่ายนั่นนี่ ยุ่งสิ
ไปขอกล้องแม่จะพาเซ็ตออก
เราจะ นั่ง
ไปกินน้ำลูกไป
ทำอะไรกัน
ความเนี่ยขึ้นจากไปครับ
อย่างนั้นจะไม่ได้ยินเสียงอย่างบอกค่ะหนึ่งสอง
มา เดี๋ยวลงไปข้าวไอ้เบิ้งเลย
ได้ละได้ละ
ปั๊บ
กินปลาแดกนะแม่
จัดเอ้ย
ได้ เงินเจ้าของคืนวะ
เล่นกับผม
เดี๋ยวจะบาทไปเลยเดี๋ยวจะบาท
เอาว่าไปอยากต่ออีกวะอยากเอาอีกวะ
เอาอีกวะ
โอเคเขาจะได้เอาไปได้เหรอ เงินกับขนมเอาให้เบิร์ดเอา
ว้าว
รถเมล์บนย่อมแพ้ครับรถเมล์บนย่อมแพ้ แต่มันหอดกับทุกไทยนะเด้อ
อยากได้เงินวะอยากได้เงิน
รถเมล์อยากได้เงินเลย
เอาแป้งไปยังดีเล่นมา
สามสี่
มึงตายกูบ่เนี่ย
ว้าย
วางเส้น
คนทำโทษพี่ตะคุยปะค่อยๆเด้อ
ว่าจ่ายค่าแป้งมาเด้อ
ใจครับเงิน
แม่ต้องแหงแท้
ยังไงแข็งออกแข็ง
มันเห็นว่าเขาดังตึบเลย
แม่ว่าแม่ได้ลูกกันอ่ะ
ครับนี่ครับต้องโจลงครับต้องบอกกันไปต้องโจลงครับ
ก่อนเด้อ
อย่าลืมกดติดตามก็จะไปครับแล้วก็เด็กเก่ง
คอมเมนต์มาเล่นน้ำกันได้นะคะ
โอเคครับ
คอม
ไอ้เมฆลอยเงิน
เงินนี่ได้อีหลีนะคะบ่ดราม่าเด้อค่ะเงินนี่ได้อีหลี
ไอ้เมฆลอยเงิน
มาแดกกันกินดีๆความครับ รถเมล์ แหมมาเด็ ปวดทุนมุนดิ โอเคครับผมบ๊ายบายครับผม
ไปได้เงินหลาย
ไอ้เมฆลอยเงิน
เรียก อ๋อเงินนี่ทำทานซื้อๆเอามาไว้กองกลาง
เอารถเมล์ ค่าขอบใจ ค่าขอบใจเนาะบอกแล้วเนาะเอาไปตัวไปแต่กระเด็นตัวเนาะเออนั่นแหละแม่โคก็เลยยินดีบัตรเนาะไปได้อย่างน้ำเขาเนาะ
ถ้าอ้าง
ลอยตัวแต่เขาว่าเอาไม่ได้
ได้ทับแป้งเลย
แต่ตาแป้งก็ไปแดกเลย
ถ้าอ้างแม่เหมียวเด้อ
เอาขนมแม่โคตรตัวนี่
เอาไม่ได้เกิดน้ำมูขึ้นมากินน้ำเขา
ทั้งเก๋ มันมาอยู่น้ำนั่นแม่ใหญ่มันเอาเงินใส่มือมัน
ย้อนตาแรกได้ไปร้อยเลยไหม
อาทิตย์ ไหนมันกลับขึ้นไปไหม แม่เงินหนูก็มีมานะหนูก็มีเงินมานะแม่ไหนมันอยู่ในกระเป๋ามันถึงจะบุญละเนาะ ฉลาดเนาะ
เอาไปเลยเหรอ
วันไปทัวไปเทียบ โอ้ยจะเป็นผู้ให้ลูกกูแม่สัว คนหวนดินเนาะ จะเป็นคือตัวอีหยัง
เอามึงมีใครเห็น
ลดหุ่นแข่งกันใกล้เก๋ได้แล้ว
เพราะว่าเธอกับฉันเป็นแม่ลูกกันแล้วยาวแล้วใส่ฉันได้ฉันอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวมาเดียว เดี๋ยวรอบหน้าร
นาแบบบ้านที่ดิบจ้ะ
อบหน้าก่อน
เอาไอ้เก๋ก็มาถืองู
ต้องปังก่อนเดี๋ยวไปหาลอยมาแมคโคร
ไอ้เล็กหลังโน้นมา
หาเกมมันไหมมาก่อน ว่าน้ำแพ้ก็ดวงดีแต่ว่าตาแรกได้ไปลอยเลยไหม
เที่ยแรกได้100เลย
ไม่ได้รุ่นนี้ยังเลย
แม่โคผู้สาอ่านกินแบ่งไว้ไว้จิ๊บจิ๊บปั๊บบัดนี้
เด็ก
อ่านไปว่าที่แมคโคร นานเดี๋ยวก็แหลกว่ามันแมคโคร
ทำอะไร
ซ่อมเครื่องฉีดปุ๋ย ลองมือคำเป็นล้างคาร์บูแล้ว
นอน
ปวด
เราพ้นเนี่ย เราเป็นไงครับ
ฝากแม่ได้ฝากพ่อไว้บ่
ฝากหวา
คือเบิ่ง
เงินลอย
คือเป็นอาการนี้เนาะ
ฮัลโหล ทำนี่แหละ
โทรมาอย่าง
แล้ว งานกันแล้ว ทางปีก็กระดูกคอเขา โอเค เนี่ย กระดูกคอเขา
นี่เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเคยเบิ่งไหมครับ ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ก่อนค่อยพบกัน EP หน้าครับ